สวัสดีครับ พบกับช่องทัพภูชาแนลนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่ที่บ้านพี่บ่าวนกนะครับเนาะ มาดูกันว่าพวกเราสองคนจะไปตามหาตัวอะไรกันนะฮะ ไปหาอะไรกันนะ FC ได้ยินไหมนะฮะ เสียงดังจี๊ดจี๊ดจี๊ดนะฮะ นี่แหละฮะ FC ไปกันเลยนะครับ พี่บ่าวนกพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
อ๋อ พร้อมแล้วนะฮะ Let's go นะครับผม อุปกรณ์พร้อมนะครับ นี่ไฟก็พร้อม เสียมก็พร้อมนะฮะ วันนี้จะได้กี่ตัวมาลุ้นกัน
วันนั้นได้เยอะ
นะฮะ วันนี้แหละนะครับ เรามาลุ้นกัน ตัวนี้นะพลาดนะฮะ น่าจะเป็นด้านหน้า พี่บ่าวนกยังทำ ฝนเพิ่งตกเสร็จนะ FC นี่นะครับ มาอีกแล้ว มืดๆ ค่ำๆ ก็ไม่เห็นตัวนะ มันอยู่ตรงไหนเนี่ย เจอแล้วนะฮะ นี่นะฮะ ตัวแรกจะได้ไหม ได้นะครับ ไม่พลาดนะฮะ หมาก็เห่าแล้วนะฮะ หมาเห่า ตัวแรกไม่พลาด
ได้แล้วไหม
ได้แล้วนะฮะ ตัวแรก
ตัวแรกอ่ะ นี่จะเอาขวดให้
ใส่น้ำนะครับ
เดี๋ยว ดูหลังก่อน
นี่นะฮะ ตัวแรก ตัวใหญ่อยู่นะ
อาบได้ไหม ฮะ แม่อาบน้ำก่อน
ผมจะรอนหาร รอครับ
เดี๋ยวนกวังนั้นนะ
ถือเอา
โอเคครับ ไอ้ครับ
มาลุ้นตัวที่สอง
ไอ้ครับ ลุ้นตัวที่สองครับ ครับ
แล้วก็
ลงแล้ว มาอยู่ตรงนี้ เงียบเลยสิ พลาดอีกแล้ว ไม่พลาดนะครับ สอง ตัวที่สาม
บาลีบาลีหาอีเหรอ ใช่ครับ หาอีครับ เดี๋ยวครับ
ตัวที่สาม นั่นฮะ สามภาพ
ไปครับ หาอึครับ มันบายครับ
ไหน FC พลาดแล้ว FC ไม่เห็น พลาด ขาด มันรกมากเลยนะ FC ไม่ได้
มันร้องอยู่ไหม วันนี้มันไม่ร้องอะ
ได้สามนะ FC โอเค ประมาณนี้ก็หาเรื่อยๆนะครับ มาลุ้นกันว่าสุดท้ายจะได้เท่าไหร่นะฮะ ได้เยอะแล้วนะฮะ
กลับไปกินข้าวก่อน
นี่นะครับ ได้เยอะอยู่นะ <laughs> นี่นะครับ โอเคนะครับผม ก็ประมาณนี้นะฮะ FC ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กับช่องทาบูชาแนลครับ